อืมไป ปล่อยลูกปลานิลครับ พุ่นนะลูกปลานิลครับ ปล่อยให้มันแพร่ครับปล่อยให้แพร่ เอาน้ำลงเสียก่อนเนี่ยเอาน้ำเขาในถังก่อน ตักเอาหลุมลงไปเลยหลุม เออน้ำเขาเสียไปแต่ก่อน มันจังบนนอกน้ำ โอ้ทั้งกุ้งทั้งลูกปลานิลทั้งกุ้งครับเอามาจากสาหน่วยหนึ่ง เอาทั้งเบิด กุ้งมีน้ำก้นทั้ง กุ้งเหลืออยู่ นี่ครับ สาตัวนี้ลึกประมาณห้าเมตรครับ เมืองจากหัวเสาเลยเลย เพราะว่าเสา เสามาเห็ดศาลากลางน้ำนี่เสาสูงห้าเมตร เรียบร้อยครับผม